ชาชาดาดา ชาชาชาดาดาฮู้โอเค เรียกพลังงานมาเรียนกันนะคะนักเรียน โอเค เรียกพลังงานอย่าลืมเรียกสติด้วยนะลูกนะ หมายถึงครูเนี่ย อ่ะ โอเค วันนี้ครูก็ขอสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะนักเรียน กับรายวิชาคณิต คณิต คณิตศาสตร์ โอเคนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้ว วันนี้เราได้เรียนเรื่องการหาผลคูณของจำนวน1หลักกับจำนวน3หลักโดยการตั้งคูณเหมือนเดิมเลย เหมือนเมื่อวานที่เรียนมาหลักการเดิมเลยค่ะนักเรียน ดังนั้นวันนี้ถือว่าเราเจอเรื่องนี้ในครั้งที่2แล้วนะนักเรียนนะ ครั้งที่2แล้วนะคะ แต่จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือแตกต่างจากเมื่อวานที่เราได้เรียนไป มาดูกัน สิ่งที่ยังอยากจะย้ำและอยากจะบอกกับนักเรียนทุกคนนะคะ นั่นคือถึงแม้ว่านักเรียนเนี่ยจะตั้งคูณ แต่ยังไงนักเรียนก็จะต้องใช้ สูตรคูณอยู่ดี เพราะฉะนั้นสูตรคูณจำเป็นไหมลูก จำเป็นนะ จำเป็นมากนะคะนักเรียน โอเคไหม โอเคนะคะ จำเป็นมากๆนะลูกนะ ดังนั้นต้องท่องให้ได้ ฝึกท่องสูตรคูณทุกๆวันเลยนะคะ โอเค โอเค เรามาดูกันสิ วันนี้ข้อแตกต่างจากเมื่อวาน มีอะไรบ้าง มาดูตัวอย่างค่ะ ข้อนี้คือ 4 คูณ 216 เขาตั้ง ตัวตั้งคือจำนวนหลักที่มากกว่านั่นคือ 216 เหมือนเมื่อวานไหม เหมือนเมื่อวานไหมลูก เหมือนนะ และ 4 เป็นตัวคูณ เหมือนเมื่อวานไหมคะ จำนวนหลักน้อยกว่ามันตั้งในบรรทัดที่2 เหมือนเมื่อวาน และเขาก็ทำการคูณ ที่หลักหน่วยก่อน แล้วเติมคำตอบที่หลักหน่วย จากนั้นไปคูณหลัก10 แล้วได้คำตอบเติมที่หลัก10 จากนั้นก็คูณหลักร้อย ได้ปุ๊บเติมคำตอบที่หลักร้อย ค่อยๆไปทางซ้ายมือทีละสเต็ป เหมือนเมื่อวาน เหมือนเมื่อวานนะคะ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปเห็นอะไรแดงๆไหมลูกข้างบน ตัวทด ดังนั้นวันนี้เกิดตัวทดนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้นตั้งใจฟังดีๆนะลูกนะ ครูจะอธิบายไปอย่างช้าๆนะคะ มาดูกันค่ะในข้อที่1นี้ 4 คูณ 216 เขาตั้งคูณเหมือนเดิมเลย จากนั้นนักเรียนเนี่ยก็นำตัวคูณ คูณกับหลักหน่วยก่อน ซึ่งนักเรียนก็ท่องแม่4หรือแม่6ก็ได้ นักเรียนท่องมาปุ๊บ 4 คูณ 6 นักเรียนได้ 24 นักเรียนเกิดการเอ๊ะในใจ ว่า 24 ทำต่อยังไงคะครู ดังนั้น นักเรียนต้องมาดูแล้วค่ะ 24 ของนักเรียน เป็นเลขหลักสิบ ที่มีเลขหลักสิบเป็น 2 หรือ 20 ถูกไหมคะ และหลักหน่วยคือ 4 ซึ่งในคำตอบตรงนี้ นักเรียนต้องใส่ผลลัพธ์หรือคำตอบที่เป็นหลักหน่วย เพราะฉะนั้น 24 นักเรียนใส่ได้เพียงเลข 4 เท่านั้น เพราะ 4 เป็นหลักหน่วย แล้วเลข 2 ไปไหนล่ะ อย่างที่ครูบอกเลข 2 คือเลขหลักสิบ เราจึงทำการทดค่ะนักเรียน ทดเขามาไว้ที่หลักสิบ โอเคนะ ไปอย่างช้าๆนะ พอนักเรียนคูณ แล้วเขาเกิดเกิน 10 ขึ้นมา ให้นักเรียนใส่ตัวเลขตามหน่วย และทดไปในหลัก 10 โอเคนะคะ ซึ่งในที่นี้ 4 คูณ 6 เท่ากับ 24 หลักหน่วยคือ 4 แล้วทดไปหลัก 10 เป็น 2 จากนั้นนักเรียนจึงทำการนำ 4 คูณกับ 1 ในหลัก 10 ซึ่งนักเรียนก็ท่องแม่ 4 4 1 4 นักเรียนมี 4 แน่ๆตอนนี้มี 4 แน่ๆ จากการคูณ 4 กับ 1 ถูกต้องไหมคะ แต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาในวันนี้มีตัวทดข้างบน ดังนั้นนักเรียนอย่าลืม เขามีทดข้างบน เวลามีทดเราจะทำการบวกค่ะ เพราะฉะนั้นคูณกันแล้วได้ 4 บวกเพิ่มอีก 2 นั่นเอง เพราะฉะนั้น 4 แล้วบวกเพิ่มอีก 2 กลายเป็น 5 และ 6 โอเคนะ ดังนั้นคำตอบในหลัก 10 จึงเท่ากับ 6 ค่ะนักเรียน โอเคไหมโอเค และตอนนี้ 6 เป็นคำตอบในหลัก 10 และไม่เกิน 10 นะ ดังนั้นเราจะไม่มีทางทดไปหลักร้อยนะคะ โอเคไหม เพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถนำ 4 คูณไปที่หลักร้อยนั่นคือ 2 ได้เลย ซึ่ง 4 คูณ 2 เท่ากับ 8 นั่นเอง ดังนั้น 4 คูณ 216 คำตอบคือ 864 นั่นเองค่ะ โอเคนะ 864 นะนักเรียนนะ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาในวันนี้คือการมีตัวทด เพราะฉะนั้นถ้ามีตัวทดเราจะทดในหลักถัดไปทางซ้ายมือ และเมื่อเกิดการคูณเราจะต้องบวกเพิ่ม กับตัวทดที่มีด้วยนะ อย่าลืมเขานะคะ อย่าลืมเขานะ โอเคไหม โอเค เพราะฉะนั้นครูขอทำตัวอย่างให้ดูค่ะ ในตัวอย่างนี้คือ 143 คูณกับ 3 คูณครูตั้งเลขเลยนะคะ 143 โอเคไหม คูณกับ 3 แบบนี้นะ จากนั้นครูทำการคูณที่หลักหน่วยค่ะ 3 คูณ 3 ได้ 9 ยังไม่เกิน 10 เพราะฉะนั้นไม่เกิดการทด จากนั้นให้นักเรียนนำ 3 คูณในหลัก 10 นั่นคือ 4 3 คูณ 4 ถ้านักเรียนลองท่องสูตรคูณ คำตอบคือ 12 เกิน 10 ไหมลูก เกิน ดังนั้นเราจะทำการใส่ 2 และทด 1 โอเคนะ แล้วทด 1 นะคะ ในหลักร้อย โอเคไหม เพราะตอนนี้เราคูณในหลัก 10 อยู่นะลูกนะ เราคูณในหลัก 10 ดังนั้น 10 10 จะมีค่าเป็น100 โอเคนะคะ จะมีค่าเป็น 100 เราจึงทดเขาไปในหลักร้อย จากนั้นให้นักเรียนนำ 3 คูณในหลักร้อยนั่นคือ 1 3 คูณ 1 ได้ 3 แต่อย่าลืมว่าเรามีตัวทดอยู่อีก 1 จาก 3 จึงขยับเป็น 4 ค่ะ คำตอบข้อนี้จึงเท่ากับ 429 นั่นเอง สิ่งที่อยากจะย้ำนั่นคือตัวทด ถ้านักเรียนลองคูณเลขแต่ละหลักไปแล้ว ผลคูณหลักไหนเกิน 10 หรือเท่ากับ 10 ให้นักเรียนทดเลขนั้นในหลัก 10 ไปในหลักถัดไปทางซ้ายมือ โอเคไหม โอเคนะคะ มาดูกันต่อค่ะ ในที่นี้คือ 8 คูณกับ 739 ซึ่งพอเราตั้งคูณแบบเดิมเลย การคูณเหมือนเดิมให้นักเรียนคูณที่หลักหน่วย 10 ร้อย แต่รอบนี้เกิดตัวทดถึง 2 ตำแหน่ง ซึ่งถ้านักเรียนลองคูณในหลักหน่วย 8 คูณ 9 8 9 2 เกิน โอเคไหมเกิน 10 เพราะฉะนั้นเราใส่ 2 และหลัก 10 คือ 7 ให้นักเรียนทดไปในหลักถัดไปทางซ้ายมือค่ะ ไป 7 โอเคนะ 7 อยู่นี่นะลูกนะ จากนั้นให้นักเรียนนำ8ไปคูณที่หลัก 10 เหมือนเดิมนั่นคือ 3 คำตอบ 8 3 ได้ 24 ครูลองใส่ 24 ให้นักเรียนตรงนี้ แต่อย่าลืมว่าเขามีทดอีก 7 ดังนั้นนักเรียนจะต้องนำ 24 บวก 7 นะลูกนะ ถ้ามีตัวทดให้เอามาบวกนะคะ ซึ่งถ้าบวกกันแล้วนักเรียนจะได้คำตอบคือ 31 เกิน 10 ไหมลูก เกิน 10 ดังนั้นเราจะใส่ 1 ที่หลัก 10 และหลัก 10 10 นี้จะเท่ากับหลักร้อย เราจึงนำ 3 ไปทดที่หลักร้อย โอเคไหม โอเคนะ อ่ะ งั้นครูขอลบตรงนี้ก่อนนะ อ่ะ เรานำ 3 ไปทดที่หลักร้อยเรียบร้อย จากนั้น 8 ไปคูณหลักร้อยค่ะ 8 7 ลองท่องสูตรคูณนะลูกนะ ได้ 56 แต่ 56 ยังไม่สิ้นสุด เพราะมีทดอีก 3 ดังนั้นนักเรียนจะต้องนำ 56 บวกเพิ่มอีก 3 จากการทด ซึ่งถ้าบวกแล้วคำตอบเป็น 59 ในที่นี้ไม่มีหลักถัดไปแล้วให้นักเรียนใส่ 59 แบบนี้ได้เลย ดูดีๆนะ ใส่ 9 ใส่ 5 แบบนี้นะคะ ลองดูดีๆนะนักเรียนนะ เพราะ 9 ตรงนี้ เขาจะกลายเป็นเลขหลักร้อย และตรงนี้จะกลายเป็นเลขหลักพัน ดังนั้น 8 คูณ 739 จะมีค่าเท่ากับ 5,912 นั่นเอง โอเคนะ โอเคนะคะ อ่ะ โอเค เพราะอะไร 59 หรือ 31 เมื่อกี้ถึงถูกทดไปในหลักทางซ้ายมือ เพราะ 31 ในหลัก 10 31 10 มีค่าเท่ากับ 300 กับอีก 10 ใช่ไหมลูก ดังนั้นเลข 1 เขาจึงอยู่ในหลัก 10 และ 3 ก็ขยับไปในหลักร้อยนั่นเอง โอเคนะคะ โอเคนะ อ่ะ เพราะฉะนั้นเรามาทำพร้อมกันในตัวอย่างนี้ 436คูณ5ค่ะนักเรียน 436คูณ5ครูขอตั้งคูณก่อนนะ นักเรียนลองหยิบกระดาษทดมาคิดพร้อมครูนะคะ เป็นการฝึกนะนักเรียน เป็นการฝึกนะนักเรียนนะ ครูตั้งคูณเสร็จเรียบร้อย เราจะทำการนำตัวคูณคือ 5 ไปคูณกับหลักหน่วยก่อน 5คูณ6ได้ 30 เกิน 10ไหมลูก เกิน ดังนั้นเราจะใส่ 0 ที่เป็นหลักหน่วย และใส่ 3 ไปในหลัก 10 ค่ะ เป็นตัวทดนะ เป็นตัวทดอยู่นะตอนนี้นะ จากนั้นให้นักเรียนนำ 5 ไปคูณในหลัก 10 คือ 3 5คูณ3ได้ 15 ได้ 15 นะ ครูทดไว้ตรงนี้นะ แต่เขามีตัวทดที่ได้มาจากการคูณหลักหน่วย มาอีก 3 ดังนั้นมาอีก 30 รวมกับ 15 10 ที่มีอยู่ กลายเป็น 5 บวก 3 ได้ 8 และ 1 ไม่ได้บวกกับใครดึงลงมา บวกตัวทดได้ 18 10 18 10 คืออะไร 18 10 คือเขาอยู่ในหลัก 10 ดังนั้น 8 อยู่ในหลัก 10 ค่ะ ส่วน 10 10 ก็คือ 100 นักเรียนจึงต้องนำ 1 ไปทดที่หลักร้อยนั่นเอง โอเคนะ อย่าลืมตัวทดนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้น 5 ต้องขยับไปคูณที่หลักร้อยคือ 4 5 คูณ 4 เท่ากับ 20 ครูเขียนไว้ตรงนี้ก่อน คือ 20 นะ แต่มีตัวทดอยู่อีก 100 คำตอบ 20 บวก 1 จึงกลายเป็น 21 ร้อย หรือ 2,100 โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนสามารถเขียน 1 ในหลักร้อย และเขียน 2 ในหลักพัน ดังนั้น 436 คูณกับ 5 จึงได้คำตอบเท่ากับ 2,180 นั่นเอง เห็นไหม ถ้ามีตัวทดอย่าลืมทดนะนักเรียนนะ เพราะฉะนั้น Kru Poogun ก็ขอสรุปนะคะ ว่าในการหาผลคูณจำนวน 1 หลักกับจำนวน 3 หลักในวันนี้ คือการมีตัวทดเพิ่มขึ้นมา นักเรียนรู้แล้วว่านักเรียนเนี่ยจะต้องคูณจำนวนในหลักหน่วยก่อนถูกต้องไหมลูก แล้วก็ค่อยๆขยับทางซ้ายมือเป็นหลัก10และหลักร้อยตามลำดับ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามค่ะ ที่ผลคูณในหลักใด ครบ 10 หรือมากกว่า 10 ให้นักเรียนทด ไปในหลักถัดไปทางซ้ายมือโอเคนะ โอเคนะลูกนะ อ่ะโอเค เพราะฉะนั้น การบ้าน และเดี๋ยวครูฝึกทำลูกไม่ใช่การบ้านทั้งหมด แบบฝึกหัดเล่มสีขาวหน้าที่ 173 ถึง 177 เปิดไปเลยค่ะ ไม่ได้ให้ทำทุกหน้านะ นักเรียนจะต้องเปิดไปพร้อมครูนะ แล้วครูจะบอกว่าหน้าไหนนักเรียนจะต้องทำ หน้าไหนไม่ต้องทำนะลูกนะ โอเคค่ะ เปิดไปเลยในหน้าที่ 173 ให้นักเรียนกากบาทเลย หน้านี้ไม่ต้องทำนะ เดี๋ยวจะเยอะไปนะลูกนะ การบ้านจะเยอะไป ไม่ต้องทำ และหน้าที่ 174 ทำค่ะ และทำไปพร้อมกับครูเลย โอเคไหมอ่ะ หาผลคูณมา 174 ทำไปพร้อมกับครูนะ หาผลคูณค่ะในข้อที่ 1 384 คูณ 2 เราลองมาหาผลคูณกัน เราจะนำจำนวนคูณกันที่ หลักหน่วยก่อน 2 คูณ 4 ได้ 8 ใส่ไปเลยไม่มีปัญหา จากนั้นขยับไปคูณที่หลัก 10 ค่ะ 2 คูณ 8 ได้ 16 เกิน 10 เราจะทำการ ทดไปใน หลักถัดไป โอเคนะ ซึ่งตัวที่เราจะทด คือเลขหลัก 10 ที่เราคูณได้เมื่อกี้ โอเคไหม โอเคนะคะ เราจะทดไปใน ตัวที่ อยู่ข้างหน้าเป็นเลขหลัก 10 ซึ่ง8คูณ2เท่ากับ 16 เราจะใส่ 6 ในหลัก 10 และเลข 1 จะทดไปในหลักทางซ้ายมือคือหลักร้อย ดังนั้นตอนนี้2คูณ3ได้ 6 มีทดอีก 1 กลายเป็น 7 นั่นเอง เพราะฉะนั้นคำตอบคือ 768 นั่นเอง โอเคนะคะ โอเคมาต่อกัน เห็นไหมลูก ถึงแม้ว่า 5 จะคูณกับ 670 แต่พอเขามาตั้งคูณ เขาจะตั้งจำนวนหลักที่มากไว้บรรทัดแรก โอเคนะ เรามาเริ่มคูณกันเลยค่ะที่หลักหน่วย 5คูณ0ได้ 0 5คูณ7ท่องสูตรคูณได้ 35 เกิน 10 ใส่ 5 ทด 3 โอเคนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้5คูณ6ที่หลักร้อยได้ 30 แต่มีทดอีก 3จึงเท่ากับ 33 ร้อยนั่นเองค่ะ เราใส่ไปเลย โอเคนะ ดังนั้นคำตอบจึงเท่ากับ 3,350 นั่นเอง นักเรียนทดแบบนี้ อย่าทดเหมือนครูนะลูกนะ ทดในกระดาษทดนะคะ ครูต้องการทดเพื่อให้นักเรียนเห็นเหมือนครู โอเคไหมมาต่อกันในข้อที่ 3 491คูณ6ค่ะ เรามาเริ่มคูณกันเลย 6คูณ1ได้ 6 6คูณ9ท่องสูตรคูณ 9 6 54 เกิน 10 ถูกต้องไหมลูก ซึ่งสิ่งที่เกินไปเลขหลัก 10 เป็น 5 ดังนั้นเราใส่ 4 แล้วทด 5 ค่ะ ถ้าบางครั้งนักเรียนงงให้นักเรียนเติม 54 ตรงนี้ก่อน แล้วให้นักเรียนเนี่ยนำเลขหลักตรงนี้มาเติมที่หลักที่นักเรียนหาคูณ แล้วตัวนี้ให้เป็นการทดในหลักทางซ้ายมือ โอเคนะ โอเค ตอนนี้ 6 คูณกับ 4 ในหลักร้อย 6 4 24 24 แต่มีทดอีก 5 เราต้องบวกเพิ่มนะนักเรียนนะ บวกกันได้ 29 ค่ะ เติมเลย ดังนั้นคำตอบข้อนี้จึงเท่ากับ 2,946 นั่นเอง เขียนคำตอบไปพร้อมครูเลยนะในหน้า 174 นี้นะคะ นักเรียนต้องเสร็จเหมือนครูนะต่อกันในข้อที่ 4 ค่ะ 3 คูณกับ 863 ค่ะ เรามาเริ่มคูณกันเลยในหลักหน่วย 3 คูณ 3 ได้ 9 3 คูณ 6 ได้ 18 เกินใส่ 8 ทด 1 และ 3 คูณ 8 ได้ 24 แต่มีทดอีก 1 กลายเป็น 25 ถูกต้องไหมคะ ใส่ไปเลยค่ะนักเรียน โอเคนะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อที่ 4 จึงเท่ากับ 2,589 นั่นเอง โอเค มาต่อกันค่ะในข้อที่ 5 5 7 คูณกับ 571 เริ่มคูณกันเลย 7 คูณ 1 ได้ 7 7 ขยับไปคูณที่หลัก 10 7 คูณ 7 ได้ 49 เกินใส่ 9 ทด 4 ถูกต้องไหมลูก และ 7 คูณ 5 ได้ 35 บวกเพิ่มอีก 4 ได้เท่าไหร่เอ่ย มาบวกข้างนอกได้นะ ไม่เป็นไรเลย ได้ 39 เราเติมเลยค่ะ โอเคไหม ดังนั้นคำตอบของ 7 คูณ 571 จึงเท่ากับ 3,997 นั่นเอง โอเค มาต่อในข้อสุดท้าย 780 คูณ 9 ตั้งคูณเรียบร้อย 9 คือจำนวน1หลักคูณที่หลักหน่วยก่อน 9 คูณ 0 ได้ 0 ค่ะ จากนั้นคูณที่หลัก 10 9 8 ท่องพร้อมกัน 9 8 จะได้ 72 เกินไหมลูก เกินนะ เพราะฉะนั้นเราจะใส่ 2 ทด 7 นะคะ 72 เราจะทด 7 นะลูกนะ จากนั้น 9 คูณ 7 ค่ะที่หลักร้อย 9 7 เท่าไหร่เอ่ย 9 7 63 นะคะ นักเรียนครูเขียนทดไว้ตรงนี้ก่อน และเราก็มีตัวทด เราจะบวกเพิ่มไปอีก 7 ดังนั้น 3 บวก 7 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 6 บวกเพิ่มอีก 1 กลายเป็น 7 ดังนั้นเราจะใส่ 0 และ 7 แบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นในข้อที่ 6 780 คูณ 9 คำตอบเท่ากับ 7,020 นั่นเอง โอเคไหม โอเคนะ ระวังการมีตัวทดนะคะ นักเรียนลองดูดีๆ ว่าตัวไหนที่จะต้องทดไปในหลักถัดไปทางซ้ายมือ และอย่าลืมเมื่อคูณหลักถัดไปเสร็จ อย่าลืมบวกตัวทดนั้นด้วย ห้ามลืมเด็ดขาด โอเคไหม โอเค หน้า 174 นักเรียนก็ทำเสร็จไปพร้อมกับครูแล้วในคลิป โอเคนะคะ ต้องเสร็จนะ และหน้าที่ 175 หน้านี้ครูขอให้นักเรียนทำให้ครูดูได้ไหมเอ่ย ได้นะ ต้องได้ ต้องได้นะนักเรียนนะ เป็นการบ้านค่ะ หน้าที่ 175 เป็นการบ้าน โอเค โอเคนะ 1 หน้าแล้วนะ และหน้าที่ 176 ไม่ต้องทำนะ นักเรียนกากบาทได้เลยค่ะ และหน้าที่ 177 ก็เป็นการบ้าน เพราะฉะนั้นการมีตัวทดดูดีๆ โอเคไหม ไม่ว่าจะเป็นทด 1 ตำแหน่งหรือ 2 ตำแหน่ง เราก็ต้องอย่าลืมว่าเราต้องทดหลักถัดไปทางซ้ายมือ และอย่าลืมเมื่อคูณหลักนั้นเสร็จ บวกตัวทดที่เราทดไว้ด้วย โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นการบ้าน 2 หน้าคือหน้าที่ 175 และหน้าที่ 177 แต่หน้าที่140หน้าที่ 174 พูดผิดลูก หน้าที่ 174 นักเรียนก็ต้องทำเสร็จพร้อมกับครูในชั่วโมงเลยนะคะ โอเคไหม โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้ครูไว้เพียงเท่านี้ค่ะ 3 หน้า 174 75 และ 77 โอเคไหม ทำให้เสร็จภายในคาบนี้ก็ยิ่งดี ถ้าไม่เสร็จไม่เป็นไร เพราะครูมีเวลาให้เหลืออีกครึ่งชั่วโมงกันเลย 35 นาทีกันเลย โอเคนะคะ ลองไปฝึกตั้งคูณโดยจำนวน 1 หลักกับจำนวน 3 หลักดูนะลูกนะ ถึงจะมีตัวทดไม่มีตัวทด นักเรียนของครูก็ทำได้อย่างแน่นอนค่ะ ถ้าเราฝึกทำบ่อยๆ และท่องสูตรคูณจนได้แหละแม่น โอเคนะ โอเค เพราะฉะนั้นวันนี้ครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอีกเช่นเคยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะนักเรียนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สู้ๆนะลูกนะ หวังว่าจะหาผลคูณกันได้อย่างถูกต้องนะคะ คนเก่ง สู้ๆค่ะ บ๊ายบาย